อามิน เจ้านี่เก่งใช้ได้เหมือนกันนะ จะมาสู้เอเลนได้ไงยมโล มิกาสาก็เก่งนะเพื่อนๆ เพื่อนอ้วนได้เอเลนเหมือนกันเหรอ เรากำลังจัดการไททันอยู่ ก็มาดิกายกลัวที่ไหนอะ
มาเหอะไททันทั้งหลาย แตนไม่กลัวเจ้าหรอก
ถ้าไม่มีเจ้าพ่อนางเป็ดก็จะไม่มีกางเกงใส่
ใช่แล้ว
เพราะพ่อของข้านั้นใส่กางเกงลีวาย
โอ้ เอ็งพาข้าดูเรื่องอะไรเนี่ย
นั่นน่ะดิปุกกี้
พวกเธอเข้าไม่ถึงว่าไปกาย เอ้า
Attack on Titan เข้าใจไหม ดูให้มันหลากหลายหน่อยนะ
เออ ปุกกี้จะหัดดู
นี่พวกเธอทำอะไรกันอยู่
เบาเสียงเดี๋ยวนี้ยายปุกกี้ นี่ครูส้มจี๊ดนะ
ครูส้มจี๊ดไม่ได้พูดแบบนี้
น่าคะ
บ้าบ้าบอๆแต่เช้า กินนมบูดมาหรือไง
ทุกอย่างได้ถูกบันทึกไว้หมดแล้วใช่ไหมท่านรอง
ใช่ ปุกกี้ดูการ์ตูน แยมโร กาย ติน
เอกสารทั้งหมดนี้ข้าจะเอาไปให้ผอ.น้องสามฝากหน่อย
ค่ะ เฮ้ยปุกกี้ มันพิมพ์แล้วมันต่อกับเครื่องอะไรอ่ะ
เครื่องมโนไง
อ๋อ
นี่พวกเองว่าข้ามโนเหรอ ต้องเจออีกหนึ่งข้อ
โดนไล่ออกแน่ปะพวกเรา
ไปสิ
ค่ะค่ะค่ะ เฮ้ยสี่ตัวดูทางนี้ เพราะพวกเราคือ
สามสาวสไปซี่
ปุกกี้ ปุกกี้ทำอะไรให้ดู
เพราะเราคือหัวหน้าแก๊งบะหมี่
เอาที่สบายใจเลย
อ้วนผอบะหมี่
เด็กชายติง ลูกฟุตบอลใครคะ ตัวนี้ชื่ออะไรครับเด็กชายกาย
เปาโก้ครับ
แล้วสนุกไหมครับ
สนุกครับ
เด็กหญิงกุ๊กกี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
น้อยแน่ประเดี๋ยวเธอไม่ขึ้นห้องเรียน
นี่เดี๋ยวหัวหน้าจะอบรมพวกเรานะ เรื่องกฎของแก๊งอีกรอบหนึ่ง เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ดีมากน้องสาม
พิมพ์อะไรของเขาเนี่ย
ขอบใจมากนะคะแฟ้มของครู
ไม่เป็นไรค่ะยินดี
อือหือเก่งนะเนี่ย กี่คำต่อนาทีคะ
155 คำต่อนาทีค่ะ
โอ้โหแชมป์โลกเลยนะเนี่ย จะไปไหนริ้วล้อ คีย์บอร์ดครูค่ะ
ขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครูส้มจี๊ดคะการไว้ผมยาวมาโรงเรียนอ่ะผิดกฎ
แล้วครูต้องทำไงล่ะคะ
ต้องโดนตัดค่ะ
เด็กหญิงเทนนิส อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่
อุ้ย มาได้ไงเนี่ย เมื่อกี้ว่ายังไงนะ จะตัดผมครูเหรอคะ
ใช่ค่ะ มันคือกฎหนูต้องทำ
หยุด รีบเข้าห้องเรียนเลยนะ เดี๋ยวฉันจะตัดคะแนนเธอให้หมด ไป นี่มันกรรไกรของเล่นนะคะ ไม่อันตราย ตัดให้ขาดเลยชอบชอบชอบตัดให้ขาดเลยชอบชอบชอบ
<laughs> คงเห็นแล้วสินะ เมื่อกี้ข้าไฟกับครูมา
ปล่อยให้มันพูดไป ดูสิจะแถยังไง เขาเห็นกันหมดแล้วหัวหน้า เบา
การที่ข้าปะทะกับครูส้มจี๊ดนั้น ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้ง่ายๆนะ
พอเฮ้อะเห็นแล้วทุเรศจริงๆ
เอ็งเห็นแล้ว
ก็เห็นตอนที่ครูส้มจี๊ดด่าไง พวกเราเห็นหมดเลยเว้ย
ๆ โอ้ยขายที่หน้า
เอาเถอะสิ่งที่พวกเองเห็นน่ะมันคือละคร เป็นเพียงแค่การแสดง
นั่งเฮ้อะมา
เฮ้ย
พวกมันเห็นจริงเหรอ
เออ นั่งเถอะ
หมดราคาแล้ววุ้ยแกงเองอ่ะ
ต้องเข้าแกงบองหมี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาแล้วจ้า ตัวนี้วาดไวหน่อย 45 นาที
อย่าบอกนะครับว่าครูส้มจี๊ดให้ทายว่าคือตัวอะไร
ใช่แล้วนะคะ เด็กชายตีน ทดสอบความรู้รอบตัวเรื่องการ์ตูน
เรื่องการ์ตูนไว้ใจหัวหน้าข้าได้เลย ตอบไปดิ
เอ็งว่างั้นเหรอ
เออ ต่อไป
เด็กหญิงเทนนิส เชิญตอบค่ะ
ค่ะ อะไรอะ มนุษย์นักกล้ามถล่มโลกค่ะ
คนแรกก็ผิดซะแล้ว ผิดค่ะ
ตอบไปดิ
ไอรอนแมนค่ะ
ใช่เขากำลังจะบิน ใช่ที่ไหนล่ะปะโถ
ผิดเหรอ
อือหือน้องสามกูน่ะ
อุ้ยแล้วอยากจะเป็นหัวหน้าท่านรอง ดูไม่ออกหรอกว่านั่นตัวอะไรอ่ะกล้ามใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ เดอะฮักจอมพลัง
ใช่ มันยกของหนักๆได้ด้วย โอ้ย ไม่ใช่ ผิดค่ะ
อ้าว
โห ยากเกินไปเหรอคะ เนี่ย ง่ายๆเลยนะ
ปุกกี้ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะกำปั้นทะลุโลกนักมวยค่ะ
ตอบมาได้ยังไง รอบเนี้ยผิดหวังเต็มเต็ม
ขอตอบครับ พวกเธอดูกันไม่ออกเหรอขุนช้างกับขุนแผนไง ขุนช้างอะหัวล้าน
เฮ้ย มาฉีกเลยนะ
คำตอบก็คือขุนช้างเพราะเขาหัวล้าน
ใช่ เพราะผมเขาไม่ค่อยมี ผิดค่ะ
อ้วนเอ้ย เนี่ยดู อ๋อ ปีศาจบ้าพลังบุกโลก
ต้องจัดการมันนะ ไม่งั้นโลกจะถูกทำลาย มันผิดค่ะ
อุ๊ย
อยู่เฉยๆอะดีแหละ
ได้เวลาตัวจริงเขาออกโรงแล้วสินะ
เอ็งรู้เหรอ
รู้ดิ ไททันก็คือมาครับ
ติ๊งนองถูกต้องแล้วค่ะ จากเรื่อง Attack on Titan เก่งมากตบมือให้เด็กชายเต้น กว่าจะตอบถูก เริ่มระบายสีกันได้เลยค่ะ เด็กหญิงปุ๊กกี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ โห มิกาซะ
ใครจะสระ
มันจะสระผม หัวมันเหม็น
อี บ้าบอข้าบอกมิกาสะแต่หัวข้าหอมตลอดนะ
เด็กชายเต้นตัวนี้ครับ
โอ้เอเลน
เด็กหญิงแยมโลตัวนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อามิน
วายอามิน
อามันอะชื่อมิน
จะได้เหรอ
เฮ้ยเลอะเทอะ
อามิน อามิน อามิน
หยุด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 ล้อเพื่อนทำไมคะ ริ้วล้อ
ขอบคุณค่ะ ว้าวรีวาย
รู้จักรู้จักพ่อข้าชอบใส่กางเกงรีวาย
โง่ไงชื่อเขา
นี่ค่ะนางเป็ด
ขอบคุณค่ะ แจน อดีตเพื่อนเก่าเรา แต่ย้ายโรงเรียนไปแล้ว
เด็กหญิงลิต้า
โหไททัน เขาชื่อว่าอะไรนะกาย
Colossal Titan
Oh no.
เย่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 
Again.
Colossal Titan
เด็กชายกาย
เอเรนเยเกอร์
ฟังกันไม่ชัดเหรอ
ขออีกทีดิ
เอเลนเยเกอร์
อย่ามัวแต่คุยกันนะคะ เริ่มระบายได้เลยค่ะ
อามิน เจ้านี่เก่งใช้ได้เหมือนกันนะ จะมาสู้เอเลนได้ไงเอ็มโลมิกาสะก็เก่งนะเพื่อนๆ เพื่อนอ้วนได้เอเลนเหมือนกันเหรอ เรากำลังจัดการไททันอยู่ ก็มาดิกายกลัวที่ไหนอะ
มาเหอะไททันทั้งหลาย แจนไม่กลัวเจ้าหรอก
ถ้าไม่มีเจ้าพ่อนางเป็ดก็จะไม่มีกางเกงใส่
ใช่แล้ว เพราะพ่อของข้านั้นใส่กางเกงรีวาย
มุกอะไรอ่ะ พวกเองได้ค่าโฆษณาปะเนี่ย
อุ้ยสมัยสาวๆครูส้มจี๊ดเคยใส่นะริมแดงกางเกงริมแดงอ่ะยุค 90 เขารู้จักกัน
เฮ้ยท่านรองระบายเร็วเลยเหรอวันเนี้ย
แน่นอนดิ
ใครจะไปช้าเหมือนยายปุกกี้
เฮ้ย พูดอะไรอ่ะ ระบายไป ทำอะไรก็ต้องตั้งใจให้ออกมาสวยที่สุด
ถูกต้องแล้ว ช่วงเนี้ยเจเอลโลคะแนนโหวตเยอะด้วย
จริงเหรอเอ็มโลได้อ่านคอมเมนต์บ้างเปล่า
ไม่ต้องอ่านหรอกวุ้ยรู้ๆกันอยู่
4-5 พันคอมเมนต์โหวตเองไม่เกิน 20 เนี่ยนะเยอะ
อ้าวเหรอ ของริต้าเนี่ยคะแนนกำลังมาแรงเลย วันนี้ชายกายนักระบายสีต้องได้คะแนนโหวตเยอะที่สุด พูดอะไรของคุณเพื่อนพ้องนางเป็ดไม่คืบหน้าไปไหนเลยเหรอ เออคามิลี่
ท่านผู้ชมอยากให้ระบายสีภาพอะไรคอมเมนต์บอกครูส้มจี๊ดได้เลยนะคะ
หอพระเอกเรื่องนี้ชื่ออะไรนะ ก็ตัวที่นายระบายอยู่ไงอ่ะ
อ๋อ เอเลนเนี่ยนะ
เอเลนน่ะพระเอก ส่วนเอเลี่ยนน่ะนางเป็ด
เอ็งพูดว่าอะไรนะ นี่บอสเลยนะ
กล้าพูดอย่างนี้เลยเหรอ น้องสามขึ้นมาเป็นท่านรอง
รับคำบัญชาค่ะ
เฮ้ย เองจะปลดข้าง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ข้าจะบอกความลับเองให้หมดว่าเองเจ๋งจริง
ไม่ต้องพูด เป็นท่านรองเหมือนเดิมดีนะ
เอ้า แล้วที่บอกเมื่อกี้ล่ะ
เออ ยอมยอม ลองปลด
ข้าสิวันที่เองใส่กางเกงในตูดขาดข้าจะบอกเพื่อนให้หมดเลย
ตัวเนี้ยมันรู้ความลับอะไรไม่ได้
ค่ะจริงเหรอหัวหน้า
จริงดิ
เฮ้ย โรงเรียนเรามีจิ้งจกด้วยเหรอ ตั้งแก่เฮ้ยตุ๊กแกเข้ามา
รู้และครูส้มจี๊ดกลัวอะไร
กลัวจิ้งจกกับตุ๊กแก
หัวเราะอะไร หัวหน้าลูกน้อง
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
แต่ระวังไว้ให้ดีก็แล้วกัน
ทำอะไรเยอะแยะ คนจะระบายสี โห วันนี้สวยด้วยนะเนี่ยเจเอลโร โอ้ยใกล้เสร็จแล้วเนี่ย วันนี้ไม่ยากนะสำหรับปุกกี้ กายชายเอเลนนักปราบไททันมือหนึ่ง กายขออีกทีนี้ไททันอะไรนะอุ้ยบอกไม่จำไททันมาคือมาไง ตัวนี้เหรอ เออ ใครเห็นใครก็บอกว่าสวยภาพเนี้ย
มันโน
สรุปเราอยู่แก๊งเดียวกันปะ
อยู่แต่ตอนระบายสีไม่ใช่ ใครเห็นใครก็ว่าแจ่ม
เลอะเทอะ
เลอะตรงไหนสวย
เหลือเขียนชื่อครับ
เสร็จแล้วราชา number one ตกใจอะไรกันครับ เรื่องปกติ
จานภาพไททันสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ไหน
ตรงนี้ไง เข้าไปได้เลยนะ แล้วก็มีการ์ตูนอีกหลายเรื่อง ชอบภาพไหนก็โหลดมาระบายตามนั้นน่ะ
รู้เรื่องนะกับเบื้องร้อน
มันไปตากแดดมา
เออ ไปส่ง สวยจริงๆเลยเจเอลโรเนี่ยจำชื่อของเราไว้ให้ดีๆนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
กายชายนักระบายสีที่เก่งที่สุดในโลก
โอ้ทำไมมันยาวขนาดนั้นอ่ะ
ระดับตำนานอ่ะมันยาวแบบนั้นแหละ
เมื่อไหร่จะเลิกขี้โม้เนี่ย
มันเป็นความจริงเลิกไม่ได้หรอก
อ้าวส่งได้แล้วชายนักระบายสี เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก
เสร็จแล้ว
เบาๆเทนนิส
ค่ะ คนสวยย่อมมากับเสียงดังเป็นของคู่กัน
นี่ก็มั่นใจในความสวยตัวเองเกิน
ช้าจริงๆเลยริ้วล้อ
กางเกงค่ะ
ท่านรองจะพูดอะไรสงบปากสงบคำไว้หน่อยนะ
เจ้าขาด
ปุกกี้เหลือเราสองคนอีกแล้วนะ ไม่ต้องรีบหรอกระบายสวยๆไป
เออสวยเกิน
ลงไปกินอาหารช้ากับข้าวหมดแล้วเนี่ย
เลือกกินเรื่องใหญ่นะเฮ้ย ใช่ มาตอนไหน คิดถึงก๋วยเตี๋ยวร้อนๆไข่เจียวหมูสับของแม่ครัว
นางเป็ดนางเป็ดตื่นครูมาแล้ว
ง่วงนอนเหรอคะเทนนิส เมื่อคืนทำไมไม่หลับไม่นอนทำอะไรอยู่
ดูซีรีส์ค่ะ
นางวันทองเขาจบไปแล้วนะดูเรื่องอะไรเรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไรอ่ะโบนัส เอ็งชวนข้าดู
ข้าไม่ได้ดูกับเอ็ง
สรุปดูได้แต่อย่านอนดึกนะคะเรื่องส่วนตัวครูไม่ยุ่ง
อ๋อข้ารู้แล้ว
เรื่องอะไร
เด็กหญิงเก่งตูดขาด
อ้าววันนี้จะได้กินข้าวไหมคะ เลยมา10 นาทีแล้วเนี่ย
ปุกกี้ไม่รีบ
แต่คนอื่นเขารีบเว้ย
ทำไมไม่ว่าลิต้าบ้างอ่ะ
ลิต้าลูกน้องค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆใกล้เสร็จแล้ว
เออเอ็งก็ไวนิดนึงเหอะลงไปลงอาหารทีไรมีแต่ไข่ดาวไข่เจียว
รู้แล้วน่ะ
ถ้าเบื่อไข่ดาวไข่เจียว
ก็ให้เขาทำไข่ตุ๋นสิ
ปาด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 
เดี๋ยวนี้มีต่อล้อต่อเถียงนะ
แต่ถ้าเบื่อไข่ดาวไข่เจียวก็มาเข้าแกงบะหมี่ คลิปต่อไประบายสีอะไรดีอะ อ๋อ ตำรวจกับโจร
ไม่ใช่อ้วนดูดีๆ ไม่ใช่ ดูอีกที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาหยุดสั่นกันหมดแล้ว
อ้าวเหรอ
ทำของตัวเองไม่ดี
โอ้ เสร็จแล้วเหลือเขียนชื่อ เสร็จแล้วค่ะ
เชิญจ้ะ
โอ้ย เสร็จสักที
จะเลยเวลาพักเที่ยงแล้ว รีบๆดิ
เฮ้ย อย่าเร่งดี
ช้าตลอดเลยเด็กหญิงปุกกี้ แต่ไม่เป็นไรไปดูใกล้ๆกันอีกรอบหนึ่งเลยค่ะ
ช่างเท่จริงๆเลยคุณเอเลนโหวตด้วยนะครับผม
แค่นั้นเหรอเท่ต้องเจออามี บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วไม่จำ ทำไมไม่โหวตกันเลย
ลอกกูแบบนี้ไงเลยไม่ได้คะแนนหลบไป เอเลนเหมือนกันแต่สวยกว่าของอ้วน
เฮ้ย พูดเลยเหรอ
พูดเรื่องจริง
เรื่องจริงที่เองต้องหลบไป สวยที่สุดในพศเนี่ยต้องเอวนิดเท่านั้น จบนะ รู้เรื่องกระเบื้อง
หยุดเลย ข้ารู้ว่าเองจะพูดอะไรต่อ
หลบไปกางเกงขาด
เฮ้ย
ท่านลองเท่านั้นที่ท่านผู้ชมจะโหวตในวันนี้ สวยที่สุดต้องอยู่ที่โบนัส
ได้ไงได้ไง ต้องเจอพลังหมัดไททัน ชื่อว่าอะไรนะกาย
คอร์โซไททัน
คอร์สไททัน No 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 มิคาสะอาคุแมน สวยที่สุดตัวนี้
ภาพก็สวย สีก็สด
แต่ช้าที่สุดเว้ย
จริงๆนะคะ
อย่างเอง
ชอบของใครคะแนนเต็ม10เริ่มโหวตได้เลยนะคะ หรือจะโหวตของครูส้มจี๊ดก็ได้นะคะ
อย่าลืมกดติดตามเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ